เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ แบบว่าประชุมกันนานเป็นชั่วโมงเลยนะ
ครับ
แล้วทุกคนก็ดูเหมือนจะเข้าใจ พยักหน้า อือฮึเห็นด้วยกันหมด
ใช่ใช่เหมือนจะไปในทางเดียวกันหมดเลย
ใช่ แต่พอแยกย้อยกลับไปทำงานจริง ๆ ปุ๊บ ผ่านไปไม่กี่วัน อ้าว
กลายเป็นคนละเรื่องเลยใช่ไหมครับ
คนละเรื่องเลยค่ะ ผลลัพธ์ที่แต่ละคนทำกลับมานี่คือ เหมือนมาจากคนละประชุมกันเลย
โอ้โห อันนี้เป็นสถานการณ์สุดคลาสสิกเลยครับ โดยเฉพาะภาพที่หัวหน้าจะคิดในใจว่า เอ๊ะ เราก็อธิบายไปหมดแล้วนี่นา
ใช่ค่ะ ส่วนทีมงานก็งงว่า ไม่เห็นมีใครบอกเลยว่าต้องทำแบบนี้
ครับ กลายเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ที่ทำให้งานสะดุดไปเลย
มันเหมือนมีกำแพงล่องหนกั้นอยู่เลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทลายกำแพงนั้นกันค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันว่าปัญหานี้จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องความสามารถของใครเลย
อืม
แต่เป็นเรื่องของการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนล้วนๆเลย จากเนื้อหาของ Management MVP ที่เราได้มา บอกเลยว่า การสื่อสารในทีมที่มีประสิทธิภาพเนี่ยไม่ใช่การพูดให้เยอะ แต่คือการสร้างความเข้าใจที่ตรงกันจริง
สิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้คือ เวลาเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้น สัญชาตญาณแรกของคนเราคือหาคนผิดก่อนเลย
ๆ จริงค่ะ
โทษว่าคนฟังไม่ตั้งใจ หรือคนพูดอธิบายไม่เก่ง แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปในเชิงโครงสร้างตามแหล่งข้อมูลที่เรามีนะครับ จะเห็นว่าต้นตอของปัญหาเหมือนรอยร้าวที่ฐานของตึกเลย
รอยร้าวที่ฐานตึก หมายความว่ามันเป็นปัญหาที่โครงสร้างเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่การพูดคุยผิวเผิน
ถูกต้องครับ แหล่งข้อมูลชี้ไปที่ สาม เสาหลักที่มักจะสั่นคลอนอยู่เสมอ หนึ่ง คือ เป้าหมายไม่ชัดเจนหรือ unclear goals
อืม
คือทีมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปลายทางของสิ่งที่ทำอยู่คืออะไรทำไปเพื่ออะไร สอง คือ ความคาดหวังไม่ตรงกัน
mismatch expectation
ใช่ครับ ภาพความสำเร็จในหัวของแต่ละคนเป็นหนังคนละม้วนเลย และ สาม คือ บทบาทและการตัดสินใจไม่ชัดเจน หรือ ambiguous roles
อ๋อ
คือไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้ว ใครกันแน่ที่มีอำนาจเคาะในเรื่องต่าง
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ มันเหมือนโดมิโนเลย ถ้าเสาแรกคือเป้าหมายมันล้ม
ๆ ครับ
ความคาดหวังของแต่ละคนก็คงสเปะสปะไปหมด พอความคาดหวังไม่ตรงกัน ก็ไม่รู้ว่าใครควรจะเป็นคนตัดสินใจ มันพันกันไปหมดเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นรากฐานจริง ๆ ถ้า สาม อย่างนี้ยังคลุมเครือนะ ต่อให้ใช้คำพูดสวยหรูหรือจัดประชุมบ่อยแค่ไหน การสื่อสารทั้งหมดก็จะกลายเป็นแค่การเดาสุ่ม
ซึ่งมันเสี่ยงมาก
เสี่ยงต่อความผิดพลาดและเสียเวลาอย่างมหาศาลเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มซ่อมฐานรากกันเลยดีกว่า ในเมื่อปัญหาเกิดจากความไม่ชัดเจน จุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาก็ต้องเป็นการสร้างความชัดเจน
ครับ
ซึ่งหลักการแรกที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำมาก ๆ คือ ก่อนจะสั่งว่าต้องทำอะไร หรือ tasks เนี่ย ผู้นำต้องตอบให้ได้ก่อนว่าเราต้องการผลลัพธ์อะไร หรือ outcome
หรือพูดง่ายๆก็คือการตอบคำถามว่า why ก่อนที่จะไปที่ what และ how
อืม
ซึ่งเป็นกับดักที่ทีมที่ทำงานเร็วๆมักจะตกลงไปบ่อยมาก คือข้ามไปที่การลงมือทำเลย
แต่ในโลกความเป็นจริงที่ทุกอย่างมันเร่งรีบ การต้องมาอธิบาย why ทุกครั้ง มันไม่ทำให้งานช้าลงหรอคะ บางทีเราก็แค่อยากให้ทีมรีบไปทำตามที่บอกเลยเร็ว
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และเป็นสิ่งที่ผู้จัดการหลายคนกังวล ในระยะสั้นมากๆ อาจจะดูเหมือนช้าลงนิดหน่อยครับ
ๆ นิดหน่อย
แต่ในระยะยาวมันคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงมาก ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราแค่บอกทีมว่า ช่วยทำ report สรุปยอดขายให้หน่อย
ค่ะ
ทีมก็จะไปดึงตัวเลขมาทำกราฟส่งให้เราตามคำสั่ง
ซึ่งก็ดูไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี่ค่ะ
ปัญหาจะเกิดเมื่อ report นั้นไม่ตรงกับสิ่งที่เราอยากเห็นจริง ๆ ครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีพูดใหม่เป็น
อืม
ตอนนี้ทีมบริหารกำลังจะตัดสินใจว่าจะเพิ่มงบการตลาดให้แคมเปญหน้าดีไหม เราเลยต้องการ report ที่แสดงให้เห็นว่ายอดขายที่ผ่านมามันสัมพันธ์กับเงินที่เราลงไปในแต่ละช่องทางยังไงบ้าง โดยเฉพาะอยากเห็นข้อมูลเปรียบเทียบระหว่างโซเชียลมีเดียกับโฆษณาออนไลน์ เห็นความต่างไหมครับ
โห ต่างกันคนละเรื่องเลยค่ะ แบบหลังนี่ทีมจะรู้ทันทีว่าต้องไปหาข้อมูลอะไรมาวิเคราะห์
ใช่
แล้วจะนำเสนอแบบไหนถึงจะตอบโจทย์ผู้บริหารได้ดีที่สุด อ๋อ เข้าใจแล้ว ประเด็นสำคัญที่แหล่งข้อมูลบอกคือ เมื่อทีมรู้ why เขาจะเลือก how ที่ดีที่สุดได้เอง
ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนสถานะของทีมจากแค่คนรับคำสั่ง ไปเป็นคนร่วมแก้ปัญหา
อืม
และผลพลอยได้ที่สำคัญที่สุดคือ มันช่วยกำจัดการจัดการแบบจู้จี้ หรือ micromanagement ไปได้เลย
จริงค่ะ
เพราะเมื่อเป้าหมายชัดเจน ผู้นำก็ไม่จำเป็นต้องลงไปบอกทุกฝีก้าวว่า ต้องคลิกตรงไหนทำอะไรก่อนหลัง ทีมจะมีความเป็นเจ้าของในงาน และมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นเอง นี่แหละครับ หัวใจของการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง
เข้าใจเลยค่ะ พอเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นดาวเหนือแล้ว ทีนี้มาดูที่ตัวการสื่อสารในแต่ละวันกันบ้างดีกว่า
ครับ
ดิฉันว่าอีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้คนทำงานรู้สึกเกรงๆ ไม่กล้าทำอะไร คือพอได้รับข้อความหรืออีเมลจากหัวหน้ามาแล้ว ไม่แน่ใจว่าสรุปแล้วเขาต้องการอะไรจากเรากันแน่
อืม
แค่อัปเดตให้ฟังเฉยๆ หรืออยากให้ช่วยคิด หรือสั่งให้ทำเลย ความไม่แน่ใจนี่มันทำให้เราเสียเวลาไปกับการคิดเยอะมาก
เป็นจุดที่หลายทีมสะดุดเลยครับ ความคลุมเครือแบบเนี้ยเป็นตัวบั่นทอนประสิทธิภาพอย่างดีเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งในแหล่งข้อมูลที่เราดูมีทางแก้ที่น่าสนใจมาก เขาเสนอให้เราเหมือนกับติดป้ายให้การสื่อสารทุกครั้งไปเลย
ติดป้ายหมายถึงยังไงคะ
คือการแบ่งประเภทการสื่อสารให้ชัดเจนไปเลยครับ มี สี่ ป้ายหลักๆ ที่ควรใช้
ค่ะ
หนึ่ง คือ inform หรือแจ้งเพื่อทราบ ป้ายนี้บอกว่าแค่รับรู้ไว้ไม่ต้องทำอะไร
อ๋อ อย่างเช่นอัปเดตความคืบหน้าโครงการ
ถูกต้องครับ สอง คือ discuss หรือชวนคุยขอความเห็น ป้ายนี้บอกว่าอยากได้ไอเดียของคุณแต่ยังไม่ตัดสินใจตอนนี้
อืม
สาม คือ decide ต้องการตัดสินใจ ป้ายนี้สำคัญมาก บอกว่าการคุยครั้งนี้ต้องได้ข้อสรุป ต้องมีการเคาะ
โอเค
และสุดท้าย execute สั่งให้ลงมือทำป้ายนี้ชัดเจนที่สุดคือ นี่คือแผนที่สรุปแล้วเริ่มงานได้เลย
โอ้โห นี่มันเหมือนการให้สัญญาณไฟจราจรเลยนะคะ ถ้าไม่มีการแยกประเภทแบบนี้ มันก็เหมือนกับไฟจราจรติดค้างอยู่ที่ไฟเหลืองตลอดเวลา
ใช่เลย
ทุกคนก็เลยไม่กล้าไปต่อเพราะไม่แน่ใจว่าควรจะหยุดหรือไปดี
ใช่เลยครับ หรือบางทีหัวหน้าแค่ตั้งใจจะ discuss เพื่อระดมสมอง
ค่ะ
แต่ทีมเข้าใจผิดว่าการเป็นการ execute แล้วรีบวิ่งไปทำงานตามไอเดียแรกที่ยังไม่ผ่านการไตร่ตรองอย่างดี ผลก็คือเสียเวลาทำสิ่งที่ผิดพลาดไป การติดป้ายแบบนี้ช่วยลดความสับสนได้มหาศาลเลยครับ
พอเราแยกประเภทการสื่อสารได้ชัดเจนแล้ว ทีนี้มาถึงเทคนิคการพูดคุยกันบ้างค่ะ ว่าจะสื่อสารออกไปอย่างไรให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งในแหล่งข้อมูลก็ให้หลักการที่น่าสนใจมาเหมือนกัน
ใช่ครับ มีหลักการอยู่ สามถึงสี่ ข้อที่เหมือนเป็นสูตรสำเร็จที่ผู้นำเก่งๆ ใช้กัน
ค่ะ
ข้อแรกคือ context ก่อน content คือการให้ภาพรวมให้บริบทก่อนที่จะลงลึกในรายละเอียด
เหมือนกับพาไปดูแผนที่ทั้งเมืองก่อนจะเจาะจงไปที่ถนนเส้นเล็ก
ใช่ครับทำให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกัน
ๆ ข้อ สอง ก็คือ outcome ก่อน task อันนี้คือที่เราเพิ่งคุยกันไปเลย คือบอกผลลัพธ์สุดท้ายที่ต้องการก่อนจะบอกว่าต้องทำอะไรบ้าง
ครับ และข้อ สาม คือ priority ให้ชัด คือในบรรดาสิ่งที่ต้องทำทั้งหมด อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องโฟกัสเป็นอันดับแรก สาม ข้อนี้เป็นเหมือนการจัดโครงสร้างความคิดให้เป็นระเบียบก่อนพูดออกไปครับ แต่มีอีกข้อหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลย และเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้าม
คืออะไรเหรอคะ
คือขั้นตอนสุดท้ายที่เรียกว่า check understanding หรือการตรวจสอบความเข้าใจครับ
โอเคค่ะ ตรงนี้แหละที่ดิฉันว่าคนส่วนใหญ่ทำผิดกัน
ยังไงครับ
คือเรามักจะจบการประชุมด้วยคำถามว่า เข้าใจไหมคะ หรือมีคำถามอะไรไหม
อ่า ใช่เลย
แล้วทุกคนก็จะเงียบกริบ พยักหน้า แล้วก็แยกย้ายกันไป มันเหมือนเป็นพิธีกรรมที่ไม่ได้ผลอะไรเลย
ตรงประเด็นที่สุดเลยครับ เพราะการถามว่าเข้าใจไหมมันเป็นคำถามปิดที่คนส่วนใหญ่มักจะตอบว่าเข้าใจตามมารยาท
ใช่ค่ะ ทั้งที่ในใจอาจจะยังงงอยู่
ถูกต้องครับ แต่แหล่งข้อมูลแนะนำคำถามที่ทรงพลังกว่านั้นมาก คือการถามว่า โอเค จากที่เราคุยกันทั้งหมดนี้ step ต่อไปที่คุณจะเริ่มทำคืออะไร
โอ้โห แค่เปลี่ยนคำถามนิดเดียวความหมายมันเปลี่ยนไปเลยนะคะ
ครับ
มันไม่ใช่การทดสอบ แต่การชวนให้เขาสรุปความเข้าใจของตัวเองออกมา
ถูกต้องครับ คำถามนี้มันบังคับให้ผู้ฟังต้องประมวลผลข้อมูลทั้งหมดในหัว แล้วสังเคราะห์ออกมาเป็นแผนการลงมือทำ
อืม
มันเป็นเหมือนเครื่องมือวินิจฉัยให้เราเห็นได้ทันทีเลยว่า มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนตรงไหนหรือเปล่า แล้วเราก็สามารถแก้ไขได้ทันทีก่อนที่เขาจะเริ่มทำงานผิดทิศทางไป
สุดยอดเลย
ผมเคยเห็นโปรเจกต์ที่ช่วยประหยัดเวลาไปเป็นสัปดาห์สัปดาห์ได้ด้วยคำถามง่ายๆคำถามนี้แหละครับ
คำถามว่าคุณจะเริ่มทำอะไรต่อนี่ มันทรงพลังจริงๆนะคะ เพราะมันบังคับให้คนฟังต้องทบทวน แต่ในขณะเดียวกัน คนถามเองก็ต้องพร้อมที่จะฟังคำตอบนั้นอย่างตั้งใจจริง ๆ ด้วย
ครับ
ซึ่งก็น่าจะนำเราไปสู่เรื่องการฟังได้พอดีเลย การสื่อสารมันมีสองด้านเสมอ
เป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากครับ เพราะนี่คือเครื่องหนึ่งของการสื่อสารที่มักจะถูกลืม
ค่ะ
ผู้นำที่เก่งไม่ได้มีแค่ทักษะการพูดที่ยอดเยี่ยม แต่ต้องมีทักษะการฟังที่ลึกซึ้งด้วย และการฟังในที่นี้ไม่ใช่แค่การได้ยินเสียงที่อีกฝ่ายพูด แต่คือการฟังในสิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมาด้วย
ฟังในสิ่งที่ไม่ได้พูด หมายถึงการอ่านภาษากายหรือการจับน้ำเสียงอะไรแบบนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ รวมถึงการจับสังเกตความลังเลในคำพูด การได้ยินคำถามที่ซ่อนอยู่หลังคำถาม หรือการสัมผัสได้ถึงความกังวลที่ทีมอาจจะไม่กล้าพูดออกมาตรงๆ
อ๋อ แหล่งข้อมูลสรุปไว้น่าสนใจมากว่า หลายครั้งปัญหาไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่อยู่ที่สิ่งที่ไม่ได้ถูกพูดออกมา การเป็นผู้ฟังที่ดีคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ทีมกล้าที่จะพูดในสิ่งที่พวกเขาคิดจริง ๆ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน
พอฟังดูแล้วการจะเป็นนักสื่อสารที่ดีได้นี่ มันต้องอาศัยทักษะและความใส่ใจสูงมากเลยนะคะ แล้วมันก็ดูเหมือนจะขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนด้วย
อืม ในความเป็นจริงคนเราก็มีวันที่เหนื่อยล้า หรือลืมใช้เทคนิคพวกนี้ เราจะทำให้การสื่อสารที่ดีมันยั่งยืนได้อย่างไรคะ
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะพึ่งพาแค่ความสามารถของคนอย่างเดียวไม่ได้ครับ ทีมที่สื่อสารได้ดีในระยะยาว ไม่ได้อาศัยแค่ความจำหรือความตั้งใจของคน
แต่อาศัยอะไรคะ
พวกเขาพึ่งพาระบบที่ชัดเจนครับ
ระบบหมายถึงพวกโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันอะไรแบบนั้นหรอคะ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับ แต่ระบบในที่นี้หมายถึง กระบวนการหรือข้อตกลงร่วมกัน ที่ออกแบบมาเพื่อลดความผิดพลาดจากการสื่อสารของมนุษย์โดยเฉพาะ
อ๋อ เหมือนสร้างตาข่ายนิรภัย
ใช่เลยครับ สร้างตะข่ายนิรภัยขึ้นมารองรับความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้เสมอ
น่าสนใจมากค่ะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่า ระบบที่ว่านี้หน้าตาเป็นอย่างไร
ได้เลยครับ ระบบที่ง่ายและทรงพลังที่สุดคือ การสรุปทุกอย่างที่สำคัญเป็นลายลักษณ์อักษรเสมอ
ค่ะ
ไม่ว่าการประชุมจะดีแค่ไหน บทสนทนาจะชัดเจนเพียงใด ก็ต้องมีอีเมลหรือเอกสารสรุปตามไปเสมอ เพื่อสร้างแหล่งอ้างอิงความจริงเพียงหนึ่งเดียว หรือ single source of truth
อืม เพื่อให้ทุกคนกลับมาดูได้
ถูกต้องครับ ทุกคนจะได้กลับมาดูได้ว่า ตกลงกันไว้อย่างไร
อืม เหมือนกับพวก meeting notes ที่ส่งหลังประชุมใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แต่ต้องเป็น meeting notes ที่มีประสิทธิภาพด้วยนะ ไม่ใช่จดทุกคำพูด แต่เน้นแค่ สาม อย่างคือ
อะไรบ้างคะ
หรือการตัดสินใจ และสิ่งที่ต้องทำต่อพร้อมชื่อผู้รับผิดชอบ และวันกำหนดส่ง หรือ action items with owners and deadlines
ชัดเจนมาก
แค่นี้ก็ส่งพลังมากแล้วครับ นอกจากนี้ก็ยังมีระบบอื่น ๆ อีก เช่น การใช้ checklist สำหรับงานที่ทำซ้ำๆ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีขั้นตอนไหนตกหล่น
เหมือนที่นักบินใช้ก่อนนำเครื่องขึ้น
แบบนั้นเลยครับ ไม่ใช่เพราะเขาจำไม่ได้ แต่เพื่อป้องกันความผิดพลาดของมนุษย์
นึกถึงอีกเรื่องเลยค่ะ คือเรื่องช่องทางการสื่อสาร บางทีเรื่องด่วนก็ถูกส่งมาทางอีเมล เรื่องไม่ด่วนก็มาทางแชททำให้จัดลำดับความสำคัญไม่ถูกเลย
นั่นก็เป็นปัญหาของระบบเช่นกันครับ ทีมที่ดีจะมีการตกลงกันชัดเจนเลยว่าช่องทางไหนใช้สำหรับเรื่องอะไร
ค่ะ
เช่น Slack หรือแชทสำหรับเรื่องด่วนที่ต้องการคำตอบเร็ว อีเมลสำหรับเรื่องที่เป็นทางการ Trello หรือ Asana สำหรับติดตามความคืบหน้าของงาน
อ๋อ
การมีระบบแบบนี้ช่วยลดเสียงรบกวนและความสับสนได้มากเลยครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อย้ำแนวคิดที่ว่า ระบบที่ดีช่วยลดความเข้าใจผิดได้มากกว่าการพูดซ้ำๆ
เหล่านี้ไปทำอะไรได้บ้าง หรือต้องรอให้หัวหน้าเป็นคนเริ่มก่อนอย่างเดียว
ไม่จำเป็นต้องรอเลยครับ นี่คือความสวยงามของหลักการเหล่านี้
ค่ะ
ทุกคนในทีมสามารถนำไปปรับใช้ได้ และจริงๆ แล้วคนที่เป็นฝ่ายเริ่มต้น สร้างความชัดเจน มักจะเป็นคนที่โดดเด่นและได้รับการยอมรับในทีมเสมอ
หมายความว่าเราสามารถจัดการการสื่อสารจากฝั่งของเราได้เลย
แน่นอนครับ เวลาที่คุณได้รับมอบหมายงานที่ดูคลุมเครือ แทนที่จะเดาเอาเองนะ
ค่ะ
คุณสามารถถามกลับไปอย่างสุภาพได้เลยว่า เพื่อให้แน่ใจว่าผมเข้าใจตรงกัน เป้าหมายหลักของงานชิ้นนี้คืออะไรครับ และผลลัพธ์สุดท้ายที่อยากเห็นหน้าตาเป็นประมาณไหน
อ๋อ นี่คือการที่เราช่วยหัวหน้าของเราให้ใช้หลัก outcome ก่อน task นั่นเอง
ใช่เลยครับ
หรืออย่างหลังประชุมจบเราก็อาจจะเป็นคนอาสาเขียนสรุปสั้นๆ ส่งให้ทุกคนในทีม เพื่อยืนยันความเข้าใจตรงกันแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ นั่นคือการใช้หลัก Check Understanding และสร้างระบบด้วยตัวเอง
อืม
หรือเวลาจะไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน แทนที่จะเดินไปพูดลอยๆ ว่าช่วยดูอันนี้ให้หน่อย ก็ลองใช้หลัก context ก่อน content อธิบายภาพรวมสั้นๆ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
แล้วต้องการความช่วยเหลือส่วนไหน เพราะอะไร
ใช่ครับ แบบนี้คนฟังก็จะช่วยเหลือได้ตรงจุดและเต็มใจมากขึ้น สิ่งเหล่านี้เมื่อทำเป็นประจำ มันจะส่งผลโดยตรงต่อการเติบโตในหน้าที่การงานเลยครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะคนที่สื่อสารได้ชัดเจน จะทำงานผิดพลาดน้อยลง สร้างความน่าเชื่อถือ และกลายเป็นคนที่ใครๆ ก็อยากทำงานด้วย
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเป็นทักษะที่ทุกคนควรมีจริง ๆ นะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะปิดท้ายกันในวันนี้ ขออนุญาตสรุปรวมยอดหัวใจสำคัญของการสนทนาของเราสักหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ
นั่นก็คือการสื่อสารที่ดีใช่ไหมการพูดให้เยอะ แต่คือการลงทุนสร้างความเข้าใจร่วมกัน เพื่อให้ทุกคนลงมือทำไปในทิศทางเดียวกันอย่างมั่นใจ
เป็นบทสรุปที่ตรงประเด็นมากครับ
ซึ่งการเดินทางไปสู่จุดนั้น เริ่มต้นจากการซ่อมฐานราก สาม อย่างให้แข็งแรง นั่นคือเป้าหมายความคาดหวังและบทบาทที่ต้องชัดเจน
ครับ
จากนั้นก็ใช้เทคนิคง่ายๆ อย่างการบอก why ก่อน how การติดป้ายให้การสื่อสารเพื่อลดความสับสน และที่สำคัญที่สุดคือการถามคำถามที่ทรงพลังอย่าง สเต็ปต่อไปคืออะไร แทนคำว่าเข้าใจไหม
อืม
และอย่าลืมว่าการฟังก็สำคัญไม่แพ้กัน สุดท้ายเพื่อให้ทั้งหมดนี้ยั่งยืน ต้องสร้างระบบที่ดีขึ้นมารองรับ แทนที่จะพึ่งพาความจำของคนเพียงอย่างเดียว
ยอดเยี่ยมเลยครับ และเพื่อไม่ให้การสนทนาของเราจบลงแค่การรับฟัง ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด เพื่อให้ทุกคนได้ลองนำไปสำรวจทีมของตัวเองดู
น่าสนใจมากค่ะ
ลองเลือกงานหรือโปรเจกต์มาหนึ่งอย่างที่ทีมของคุณมักจะสับสนหรือเกิดปัญหาติดขัดอยู่บ่อยๆ
ค่ะ
แล้วลองใช้ สามคำถามนี้เป็นเครื่องมือวินิจฉัยดูนะครับ
มีอะไรบ้างคะ
ข้อแรก เป้าหมายสุดท้ายที่แท้จริงของงานชิ้นนี้ ถูกสื่อสารออกไปอย่างชัดเจนแล้วหรือยัง หรือว่าทุกคนยังเข้าใจไปคนละทาง
อืม
ข้อ สอง ทุกคนในทีมรู้หรือไม่ว่า ใครคือคนที่มีอำนาจตัดสินใจคนสุดท้ายในเรื่องสำคัญสำคัญของงานชิ้นนี้
คำถามนี้สำคัญมาก
และข้อสุดท้ายครับ ครั้งล่าสุดที่เราตรวจสอบความเข้าใจของทีมจริง ๆ คือเมื่อไหร่ หรือเราแค่คิดเอาเองว่าพวกเขาเข้าใจแล้ว
เป็น สามคำถามที่จี้ใจดำและนำไปใช้ได้ทันทีเลยค่ะ
ใช่ครับ เพราะแหล่งข้อมูลทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจว่า เราไม่จำเป็นต้องแก้ทุกอย่างพร้อมกัน แค่สามารถแก้ปัญหาในจุดใดจุดหนึ่งจากคำถามเหล่านี้ได้
ค่ะ
ก็สามารถยกระดับประสิทธิภาพการสื่อสารในทีมให้ดีขึ้นได้อย่างมหาศาลแล้วครับ
ขอบคุณมากค่ะ เป็นการปิดท้ายที่ทรงพลังมาก ซึ่งก็ย้ำเตือนให้เราเห็นว่าสุดท้ายแล้ว ทีมที่แข็งแกร่งอาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากการมีแต่คนเก่งๆ มารวมตัวกัน แต่เริ่มต้นจากสิ่งที่ดูเหมือนจะง่าย แต่ทำได้ยาก
ครับ
นั่นก็คือการสื่อสารที่ชัดเจน ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนกาวที่เชื่อมโยงความสามารถของทุกคน ให้เดินไปในทิศทางเดียวกันได้อย่างแท้จริง